สวัสดีครับทุกคนคิดว่าในหนึ่งวันเนี่ยคนเราทิ้งขยะกันคนละกี่ชิ้นครับแล้วก็มีกี่ชิ้นเนี่ยที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ปัญหาขยะเป็นปัญหาที่ส่งผลเสียต่อทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับกลุ่ม Ari Go Up นะครับเราจะมาฟังเรื่องปัญหาขยะจากกลุ่มนี้กันครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆกลุ่ม Ari Go Up แนะนำตัวเลยนะครับเริ่มจากปายก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปายนะคะ จากกลุ่ม Ari Go Up ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ จากกลุ่ม Ari Go Up ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นสมาชิกทั้งสองคนนะครับที่จะมาให้ความรู้แล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาขยะในประเทศไทยแล้วก็มีวิธีการจัดการขยะยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าอากาศที่เราหายใจเนี่ย เรากำลังหายใจร่วมกับกองขยะอยู่ ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมประเด็นสำคัญที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ ทั้งการอุปโภคบริโภค แล้วก็นับวันเนี่ยยิ่งจะมีจำนวนขยะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลย ซึ่งข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษในปี 2564 นะคะ ก็ประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณขยะมูลฝอยมากถึงเกือบ 25 ล้านตันเลย แล้วก็ถูกนำกลับมาใช้เพียงแค่ 8 ล้านตันเท่านั้นค่ะ แล้วก็ข้อมูลจากบริษัทไวไซต์นะคะ ก็พบว่าคนไทยกว่า 64% เนี่ย เชื่อว่าคนยังเก็บขยะแบบเทรวมอยู่ เพราะทุกวันนี้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ยังทิ้งขยะแบบเหมารวม ก็คือรวมขยะทุกอย่างไว้ในถุงเดียวกัน แล้วก็มัดรวมทิ้งลงไปในถังเดียว แล้วก็ไม่ได้แยกว่าขยะอันไหนเป็นอะไรบ้างค่ะ ทำให้การคัดแยกขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ โดยเฉพาะขยะที่รีไซเคิลได้เนี่ยต้องถูกปนเปื้อนไปกับขยะอาหารหรือว่าขยะเปียกค่ะ แล้วขยะที่เราทิ้งกันทุกวันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราเอาไปไว้ที่ไหน เราก็ได้ยกตัวอย่างกองขยะจากโรงกำจัดขยะมูลฝอยอ่อนนุชค่ะ เห็นได้ว่าขยะที่ถูกนำมากองรวมกันเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นขยะที่ถูกทิ้งปนกันมา แล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้อะไรได้เลย ทำให้เกิดเป็นกองภูเขาขยะที่ส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก็เกิดจากพฤติกรรมการแยกขยะไม่ถูกวิธีของคนในสังคม จึงไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหรือว่ารีไซเคิลขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ เราก็เลยมองว่าปัญหาเนี่ยค่ะเป็นปัญหาที่ใหญ่เหมือนกันค่ะ
จากที่ได้ฟังมานะครับก็ขยะพลาสติกเนี่ยมันเป็นขยะที่สามารถนำมาใช้รีไซเคิลหรือว่าทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ทางเรานะครับได้ทราบมาว่าเห็นว่าจะมีโปรเจกต์การทำกระเป๋ารีไซเคิลอยากทราบว่าได้แรงบันดาลใจอะไรในการทำกระเป๋าใบนี้ครับ
ค่ะ ตอนที่กลุ่มเราคุยกันนะคะ ว่าจะทำ product รูปแบบไหนหรือว่าใช้วัสดุอะไร เราตั้งคำถามก่อนเลยว่าขวดพลาสติกนี้นะคะ มันไม่มีค่าหรือเราไม่เห็นค่าของมันกันแน่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำอัดลมที่อยู่ในชีวิตประจำวันเหล่านี้นะคะ ล้วนทำมาจากพลาสติกแบบใสที่เรียกว่าเพชร ซึ่งพลาสติกนี้นะคะ สามารถนำกลับเข้ามาสู่กระบวนการรีไซเคิลใหม่ได้แต่ทำไมเรายังเห็นมันมีมากอยู่ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้ถูกคัดแยกแบบถูกวิธี ซึ่งถ้าเราสามารถแยกขวดน้ำพลาสติกถูกขั้นตอนถูกวิธีนะคะ ขวดน้ำเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำไปสร้างมูลค่าและใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็ได้research ใน part ของ Product นะคะ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมุมมองของคนที่มีต่อผลิตภัณฑ์รักโลกค่ะ เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยว่าคนส่วนใหญ่นะคะจะสนใจของด้านแฟชั่น อยากได้ของที่คุ้มค่าคุ้มราคา เราจึงเลือกเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋านะคะ เพราะมันสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เราจึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะนำขวดน้ำพลาสติกเหล่านี้นะคะ มาสร้างมูลค่าเป็นกระเป๋าค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งของที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ ทุกคนเนี่ยได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จากที่เห็นรูปกระเป๋าเนี่ยแว็บแรกเนี่ยพวกเราก็รู้สึกตกใจมากเพราะว่าดูไม่รู้เลยว่ามันเป็นกระเป๋าที่มาจากการรีไซเคิลนะครับ เราเลยอยากจะรู้ว่ากระบวนการผลิตกระเป๋าใบเนี้ยเป็นมายังไงบ้างครับ
ได้ค่ะกระเป๋าของเรานะคะก็ใช้วิธีการ upcycle ค่ะมันคือกระบวนการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วมาผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อกลับเข้าสู่วงจรการใช้อีกครั้งแล้วก็ออกแบบการผลิตให้ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและมีส่วนสำคัญที่ช่วยลดปัญหาขยะได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งขวดน้ำพลาสติกนะคะมันสามารถนำมารีไซเคิลแปรสภาพเป็นเส้นใยสังเคราะห์สำหรับผลิตเสื้อผ้าได้หรือที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะคะหรือว่าผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลก็ได้ค่ะซึ่งได้มาจากการรีไซเคิลขยะพลาสติกอย่างขวดน้ำโดยกระบวนการนำขวดน้ำพลาสติกที่ผ่านการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะมาคัดแยกป้ายฉลากแล้วก็ฝาขวดน้ำออกก่อนแล้วก็นำมาบดจนเป็นเกล็ดพลาสติกขนาดเล็กและนำไปหลอมเพื่อเปลี่ยนเกล็ดพลาสติกเนี่ยเป็นเส้นใยยาวแล้วก็เส้นใยสั้นนำมาผ่านกระบวนการปั่นเพื่อเป็นผืนผ้าค่ะซึ่งข้อดีก็คือผ้าตัวนี้ค่ะจะช่วยลดอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงเมื่อเทียบกับการผลิตผ้าโพลีเอสเตอร์แบบปกติค่ะเนื่องจากใช้พลังงานแล้วก็น้ำเพียงแค่ 59% เท่านั้นเอง เราจึงเห็นว่ากระเป๋าของเราเนี่ย มันดูเหมือนกระเป๋าทั่วไปแต่ว่าความจริงแล้วคือเราใช้เส้นใยรีไซเคิลเพื่ออยากสร้างประโยชน์จากขยะให้ได้มากที่สุดค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่อยากได้จากโปรเจกต์นี้เนี่ยคืออะไรเหรอครับ
ค่ะสิ่งที่เราอยากได้จากโปรเจกต์นี้นะคะ คือเราอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมขอขวด Go Up ค่ะ ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาแยกขยะเริ่มต้นจากขวดพลาสติกนะคะ ให้ถูกวิธี เพื่อให้น้องๆขวดทั้งหลายนะคะ ได้อัพมูลค่าตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยในแคมเปญนะคะ เราจะมีที่รับขวดพลาสติกของทุกคน ซึ่งสามารถส่งขวดพลาสติกนะคะ มาที่โครงการ Ari Around หรือเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน Ari Around ครั้งแรกนะคะ ทุกคนจะได้รางวัลเป็น Ari Coin ไปใช้กับร้านค้าที่ร่วมรายการ รวมไปถึงนะคะ สามารถนำมาเป็นสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋า Upcycle สุดเก๋ที่อยู่ในโครงการขอขวด Go Up เราอีกด้วยค่ะ โดยในกระเป๋าในโปรเจกต์ของเรานะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นสินค้าที่ทำมาจากการ Upcycle โดยวัสดุนะคะ กระเป๋าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลและเราใช้การผลิตแบบ handmade ชิ้นต่อชิ้นค่ะ ทำให้มีดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ เหมาะกับทุกโอกาส เราอยากจะให้กระเป๋าใบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่อยากให้ทุกๆคนสามารถใช้ได้ เป็นไอเทมที่หลายๆคนควรมีติดบ้านไว้มากๆเลยค่ะ
ถ้าสนใจนะครับสามารถติดตามข่าวสารและก็ช่องทางการซื้อขายได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ถ้าทุกคนสนใจในกิจกรรมขอขวด Go Up นะคะ ที่เราทำร่วมกับแบรนด์ ZIP และ Ari Around นะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางตามนี้เลยค่ะ และช่องทางการขายของเรานะคะ จะอยู่ใน IG แบรนด์ ZIP ค่ะ จะเริ่มขายวันที่ 1 มีนานี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รอติดตามและมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหาขยะกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม Ari Go Up มากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ยังไงก็ฝากกลุ่มเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะมีกิจกรรมจัดอีเวนต์หรืออะไรที่ไหนยังไงก็รอติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ